นะครับ อีกรอบ บัฟเฟอร์นะครับ คือ สิ่งที่มีคู่กรดและคู่เบส ผสมผสานอยู่ด้วยกัน ซึ่งคู่กรดเรียกว่า conjugate acid คือตัวที่มี H มากกว่าหนึ่ง คู่เบส ก็ตัวที่มี H น้อยกว่าหนึ่ง อันนี้เรียกว่าคู่เบส อย่างอันเนี้ยพี่บอก A ลบ อย่างเงี้ยเรียกว่าคู่เบส คู่เบสนะครับ เรียกว่า conjugate base โอเค การที่จะเป็นบัฟเฟอร์ได้หนึ่ง มันต้องมีสองตัวนี้คู่กันอยู่ในระบบ ซึ่งหน้าที่ของบัฟเฟอร์คืออะไร หน้าที่ของบัฟเฟอร์คือจะสามารถช่วยให้ค่า pH เนี่ย มันจะสามารถช่วยรักษาค่า pH ให้คงที่ได้ โอเคปะ มันจะสามารถช่วยรักษาค่า pH ให้คงที่ได้ นะครับ รักษาค่า pH ให้คงที่ ให้คงที่ หรือรักษาเราใช้คำว่า maintain ใช่ไหม maintain pH อย่างนี้นะครับ ทีนี้ครับ ก่อนจะไปทำอะไรใดๆ น้องจะต้องเข้าใจก่อนว่า บัฟเฟอร์ คืออะไร แล้วอันไหนเป็นบัฟเฟอร์ พี่บอกแล้วว่าบัฟเฟอร์จะต้องมีสิ่งที่เป็นคู่กัน ก็คือมีตัว H มากกว่าหนึ่งกับ H น้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมครับโลก ทีนี้ครับโลก เราจะมาดูกันว่าใครเป็นบัฟเฟอร์บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ น้องสังเกต นะครับ น้องจะเห็นว่าตรงนี้มี H สองตัวเห็นไหม แล้วอันนี้มี H หนึ่งตัวที่รัก ตัวนี้มี H สองตัวเป็นคู่กรดหรือคู่เบส เป็นคู่กรดหรือคู่เบส H มากกว่าเป็นคู่กรดหรือคู่เบส H มากกว่าเป็นคู่ คู่ คู่ H มากเป็นคู่กรดดีไหมครับ ก็คือน้องจะต้องมีตัวที่เหมือนกันน้องเห็นไหม C มีเหมือนกัน O มีเหมือนกัน ต่างกันแค่ H เท่านั้น ถ้าจะต้องเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ H ทีนี้ประเด็นคือ โอเค อันนี้มีตัว H มากเป็นคู่กรด มีตัว H น้อยเป็นคู่เบส H มากภาษาอังกฤษเรียก conjugate acid คู่กรด H น้อยคู่เบส ภาษาอังกฤษเรียก conjugate base อ่ะ น้องดูอันใหม่ตัวนี้ อุ๊ย อันนี้ก็มี H มากเป็นคู่กรด H น้อยเป็นคู่เบส เป็นบัฟเฟอร์ H สาม กับ H สอง H มากเป็นคู่กรด H น้อยเป็นคู่เบส H มากเป็นคู่กรด H น้อยเป็นคู่เบส H มากเป็นคู่กรด H น้อยเป็นคู่เบส นี่ก็ H มากเป็นคู่กรด H น้อยเป็นคู่เบส พี่ อะไรอันนี้อะไร ไหน ไหนมากไหนน้อย น้องดูตรงนี้ก่อน E N H สี่ O H น้อง มันมาจากแอมโมเนียไปลงกับน้ำ นิดนึง น้องเขียนลงไปบอกว่า เฮ้ย แอมโมเนียมันเป็นก๊าซพอลงน้ำแล้วมันได้แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์แต่ตัวแม่มันอะเวลาดูมันต้องดูก่อนลง ก็คือ เอ็น เอช สี่ เนี่ย มันมาจาก เอ็น เอช สาม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น H น้อย และอันนี้เป็น H มากเป็นคู่กัน โอเค อ่ะ ต่อไปนี่อะซิติก เห็นไหม O เท่าเดิม C เท่าเดิมต่างกันที่ H อันนี้เป็นสารอินทรีย์นะคะเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งไม่ต้องไปสนใจตัวอื่น R คืออะไรไม่รู้ R เท่ากัน N เท่ากันต่างกันที่ H เพราะฉะนั้นบัฟเฟอร์คือจะต้องมีตัวที่ H มากกว่าหนึ่ง กับตัวที่ H น้อยกว่าหนึ่งและธาตุอันอื่นเท่ากัน แต่เราจะมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงดอก ข้อยกเว้นนะครับคือ แก่ไม่นับนะครับ ห้ามมีกรดแก่หรือเบสแก่เด็ดขาดนะครับกรดแก่นะครับเบสแก่นะครับไม่นับเป็นบัฟเฟอร์นะครับ โอเคป่ะครับกรดแก่หรือเบสแก่นะครับไม่นับเป็นบัฟเฟอร์นะครับ ทีนี้พี่ยกตัวอย่างเช่นแก่ไม่นับเช่นอะไรพี่บอกว่า ถ้าพี่มี เอช ซี แอล กับ เอ็น เอ ซี แอล ที่รักตอบพี่หน่อยครับ ที่รักว่าอันนี้มันคู่กันไหมครับมันมี H มากกับ H น้อยไหมครับ อย่างอันเนี้ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่ะดูดีๆมันเหมือนจะไม่มีใช่ไหมครับลูกแต่ถ้าหนูดูตัวนี้ มัน เอช ซี แอล ใช่ป่ะคู่กับอะไร ถ้าเราตัด
ซี แอล
อ่าใช่คู่กับ ซี แอล ได้ไงถ้าเราตัด เอ็น เอ ออกไป ทีนี้ประเด็นก็คือ น้องเห็นกรดแก่ไหม น้องเห็นกรดแก่ปะ อันเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นคู่กันแต่ปรากฏว่า เราอะท่องมาว่า เอช ซี แอล เป็นกรดแก่ เดี๋ยวกรดแก่ไปดูคลิปทวนโอเคไหมเดี๋ยวมันมีวิธีท่องกรดแก่เบสแก่เดี๋ยวเราไปดูคลิปทวนได้แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยทวนทีหลังก็ได้ ก็คือสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าอ๋อ เอช ซี แอล อ่ะเป็นกรดแก่ ซี แอล ลบ ก็คือมาจากเกลืออย่างอันเนี้ยเราไม่นับถึงแม้ว่าจะเป็นคู่กันอย่างอันนี้ไม่นับเขียนไว้ในใจเลยบอกว่าเป็นคู่กันก็จริงแต่ไม่นับเป็นบัฟเฟอร์ เพราะว่าบัฟเฟอร์เนี่ย เขาจะต้องมาจากตัวที่เป็นอ่อนเท่านั้นอาจจะเป็นกรดอ่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นเบสอ่อนก็ได้โอเค ซึ่งน้องครับ ขอทวนอีกนิดนึงนะครับภาษาอังกฤษกรดแก่ strong acid เนาะอ่ะถ้ากรดอ่อนก็ weak acid นะครับทีนี้ ไอ้ที่น้องเห็นตรงนี้มันคือสิ่งที่เขาอะแตกตัวออกมาแล้วระบบบัฟเฟอร์เราจะไม่คิดอะไรที่เป็นแก่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในเบื้องต้นเรานะครับจะมาดูก่อนว่าสิ่งที่พี่ให้ต่อไปนี้เป็นบัฟเฟอร์หรือไม่เป็นบัฟเฟอร์โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะไป ดูพี่ก็จะบอกนิดนึงว่าโอเค หน้าที่ของบัฟเฟอร์คืออะไรหน้าที่ของบัฟเฟอร์ก็คือช่วยควบคุมค่า pH นะครับช่วยควบคุมค่า pH อ่ะทีนี้นะครับดูสมการนะครับโลกพี่บอกว่าสมมติคุณพี่มีถ้วยถ้วยหนึ่ง อ่ะคุณน้องวาดรูปพี่มีถ้วยถ้วยหนึ่ง เนี่ยพี่น่ะมีถ้วยถ้วยหนึ่ง ปืดอ่าพี่มีถ้วยถ้วยหนึ่งปืดพี่มีถ้วยถ้วยหนึ่งปืดพี่มีบัฟเฟอร์อยู่ข้างในเอ้ย โอ้ยรีบบอกทำไมว่ากูอ่ะสมมติพี่ถามว่าถ้าพี่มี เอช เอฟ กับ เอ็น เอ เอฟ ผสมกันอยู่พี่มี เอช เอฟ บวก เอ็น เอ เอฟ ผสมกันอยู่อ่ะ พี่จะให้น้องตอบว่าอันนี้จะเป็นบัฟเฟอร์ไหมนะ อันนี้อ่ะ โอเค อ่ะ step หนึ่งน้องคิดก่อน step หนึ่งครับน้องคิดก่อน ซูมใช่ไหมครับลูกอ่ะพี่จะซูมเข้าไปนะครับลูกโอเคพี่จะซูมเข้าไปนะครับลูกพี่จะซูมเข้าไป how buffer work นะครับว่า buffer เขาทำงานยังไงโอเคพี่จะซูมเข้าไปนะ เชิบ อ่า ที่รักดูนะครับ step หนึ่งน้องคิดก่อน เอช เอฟ เอช เอฟ เป็นกรดเพราะ H อยู่ทางซ้ายเป็นกรดเป็น acid เป็นกรดแก่หรือกรดอ่อนก่อนคิดก่อนเป็นกรด
กดอ่อนครับพี่
อ่ะเป็นกรดอ่อนเพราะว่าน้องจำมาว่ากรดแก่มี H เสียบอะไรบ้างแก่
C L H
มีคอมีโบมีอะไรครับ
โบ
มี I ถูกไหม
มีไอ
อ่าคอโบ I ถูกปะ แก่คือคอโบ I แต่อันนี้ เอช เอฟ เป็นอ่อนเพราะฉะนั้นกรดอ่อน เอช เอฟ เป็น weak acid Weak acid กรดอ่อนภาษาอังกฤษ weak acid อ่ะ ทีนี้พี่บอกแล้วว่าในระบบบัฟเฟอร์ที่รักในระบบบัฟเฟอร์เราไม่คิดแก่ถูกไหมครับ น้องถ้าน้องจำได้ E เนี่ยมันเป็น Na Na มันมาจากหมู่อะไรนะครับ Na หมู่อะไรครับ Na หมู่อะไรครับ Na ครับหมู่หนึ่งอ่าหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งอุ๊ยเราเคยท่องมา ว่าแก่คือหมู่อะไรนะ แก่คือหมู่หนึ่งถูกไหมกับหมู่สองอ่าใช่
หนึ่งสองป่ะพี่
ทีนี้ พี่บอกแล้วว่าระบบบัฟเฟอร์เราจะไม่เอาแก่ เราจะเอาอ่อนเท่านั้นระบบบัฟเฟอร์ไม่เอาไม่เอาแก่เอาอ่อนน้องจะต้องตัด Na ทิ้งเราจะไม่สนใจ Na เพราะว่าเอาแก่เท่านั้นเอ้ยผู้ผิดเอาอ่อนเท่านั้นตัดแก่ทิ้ง ตัวที่น้องสนใจจะเป็นตัว F ทีนี้ Na มันอยู่หมู่หนึ่ง Na มันอยู่หมู่หนึ่ง Na มันอยู่หมู่หนึ่งมันก็คือประจุบวกหนึ่ง F อยู่หมู่เจ็ดประจุลบหนึ่งใช่ไหมก็เลยเป็นลบหนึ่ง อ่ะ อันเนี้ย ถ้าน้องจำได้น้องฟังนะครับ N A F ถ้ามี H อยู่ทางซ้ายเนี่ยเป็นกรดอ่อนภาษาอังกฤษ weak acid แต่อันเนี้ย N A F ไม่มี H อยู่ทางซ้ายมันจะเป็นเกลือ ถูกปะไม่มี H อยู่ทางซ้ายเป็นเกลือ ซึ่งโอเคมันเป็นเกลือแต่ Na เราไม่โฟกัสมันเราไม่สนใจมันเราจะเหลือ F ลบ ซึ่ง F ลบเนี่ยมันมาจากเกลือ เรียกอีกอย่างเกลือภาษาอังกฤษก็ salt ไปเลยตรงๆถูกไหมทีนี้ครับ มันมีการเรียกสองแบบแป๊บหนึ่งมันมีการเรียกสองแบบ
พี่แก้ว
คือน้องฟังนะครับ เอช เอฟ เนี่ยมันเรียกว่า weak acid ก็ได้ เสร็จปุ๊บเนี่ย E เนี่ย มันเป็น Na กับ F H จ้าลูก H จ้ะมันอยู่ทางซ้าย ปกติมี H อยู่ทางซ้ายแต่อันนี้ไม่มี H แปลว่าเป็น salt เป็นเกลือ แต่เกลือเนี่ยก็สามารถเรียกอีกแบบก็ได้ ดังนั้นน้องดูใหม่ ไอ้ weak acid กับไอ้ salt ตัวเนี้ย weak acid อะน้องสามารถเรียกอีกอย่างว่าตัว H มาก ซึ่ง H มากอะเรียกว่าอะไรครับลูก มาตอบพี่ก่อน ตอบพี่ก่อน H มากอะเรียกว่าอะไรครับลูก
คอนจูเกตเอซิดเหรอ
คอนจูเกตครับ
เออ ก็คือ H มากอะลูก เขาเรียกว่า conjugate Acid พี่ถึงบอกว่าอุ้ยระบบบัฟเฟอร์ต้องมีตัว H มาก แล้วก็มีตัว H น้อย ทีเนี้ยน้องอันเนี้ย NaF Na ไม่คิดแก่กฎของบัฟเฟอร์คือเราไม่คิดแก่ เพราะฉะนั้นน่ะ NaF F เป็นลบก็คือเป็น salt ใช่ไหมอันเนี้ยก็เรียกอย่างว่า H น้อย H น้อยก็เรียกว่า con อะไรนะคะ
คอนจูเกตเบสครับพี่
เก่งมาก conjugate base อ่ะ
พี่แก้วผมงงว่าทำไม F เป็นซอลอ่ะพี่
อ่ะ เพราะว่าอันนี้ครับลูก มาจากอันนี้ครับลูก
Na เป็นกรดแก่
ไม่ครับลูก กรดคือสิ่งที่มี
หมวดหนึ่ง
H อยู่ทางซ้ายถูกไหมครับ อ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นกรดถูกไหมครับ อันนี้คือกรด
ครับ
เบสคือสิ่งที่มี OH อยู่ทางขวา อันนี้เป็นเบสถูกไหมครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นซอลหรือเกลือ มันจะไม่มี H อยู่ทางซ้าย แล้วก็ไม่มี OH อยู่ทางขวาถูกไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อขอบคุณครับพี่
เอช เอฟ อ่ะก็เป็นกรดอ่อน แล้ว NaF ก็เลยจัดว่าเป็นเกลือ อ่า เพราะฉะนั้น F มาจาก salt แต่ว่าอ๋อเกลือ เกลือใช่ใช่ แต่สามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคู่เบส คู่เบสภาษาอังกฤษก็คือ conjugate base เป็นตัว H น้อย มันเรียกได้สองแบบ มันแล้วแต่มุมมองของเรา อ่ะ ทีนี้แน่นอนอีตัวเนี้ยกับอีตัวเนี้ยมันเหมือนกัน มันเป็นระบบเดียวกัน การทำงานมันจะคนละฟังก์ชันนะครับ ขออนุญาตก๊อปอันนี้ลงมาติดนึง การทำงานเนี่ยมันคนละฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งคือ โจทย์บอกว่า if a strong base is added to a buffer โอเค หน้าที่ของบัฟเฟอร์คือมันช่วยรักษาค่า pH ให้คงที่ ทีนี้ประเด็นคืออะไรครับลูก ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เรามีระบบบัฟเฟอร์อยู่หนึ่งระบบ โจทย์บอกว่าเธอถ้าเกิดเราเนี่ย add strong base ลงไปเนี่ย จะเกิดอะไรเกิดขึ้น อ่ะ หลักๆก็คือน้องก็ต้องเขียนสมการบอกเขาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด add base ลงไปแล้วจะเกิดอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะ ถ้า add strong acid ลงไปแล้วจะเกิดอะไรเกิดขึ้น strong แปลว่าแก่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ดูนะครับลูก ดูสมการนะครับลูก ถ้าพี่ add นะครับ OH ลบลงไปในระบบนี้ add ข้างบนแล้วกันเนาะ อ่ะพี่ add ข้างบน อ่ะ add strong base ลงไปในระบบนี้ อ่ะพี่กำลังจะ add strong base base หรือ base ของเรานี้ มันคือ H บวกหรือ OH ลบ การที่มันจะแสดงความเป็นเบส มันคือ H บวกหรือ OH ลบ
โอเอชลบ
ดีมาก โอ เอช ลบ อ่ะ ไฮดรอกไซด์ถูกไหม เราจะต้องคิดว่า ใครจะเข้าไปจับเมื่อเติม โอ เอช ลบเข้าไป เก็บไว้ในใจก่อน ต่อไปถ้าพี่เติมสารที่เป็น strong acid ลงไป ปุ๊บ ใครจะเข้าไปจัดการกับ H บวกตัวนี้ ใครจะเข้าไปจัดการอ่ะเราก็ต้องคิดในใจไว้ก่อน
เอช
ทีนี้ครับ โอเค พอเราคิดเอาไว้ในใจใช่ไหม เราก็จะต้องนำมาเขียนสมการ ทีนี้ครับ ดูนะครับลูก น้องต้องคิดแล้วว่า โอเค ตอนนี้เรา add โอ เอช ลบลงไป โอ เอช ลบเป็นเบส น้อง E นี่เป็นเบส น้องคิดว่า กรดต้องเข้าไปจับเบส หรือเบสต้องเข้าไปจับเบส
กรดเข้าจับเบส
ถูกต้อง กรดต้องเข้าไปจับ ก็มันต้องจับกันตรงข้ามถูกไหม ทีเนี้ยคำว่ากรดก็คือ acid แล้วคำว่า acid แล้วคำว่ากรดก็คือ conjugate acid นั่นเอง conjugate acid ก็คือเป็น acid ก็คือเป็นกรด แปลว่า ตัวที่เข้าไปทำงานคือ เอช เอฟ โอเค ตัวที่เข้าไปทำงานคือ เอช เอฟ เอช เอฟ เนี่ยมันก็จะเข้าไปจับ โอ เอช เลย ปึ๊บ เอช เอฟ เข้าไปจับ โอ เอช ครับน้อง เข้าไปจับปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยากัน ก็คือ โอ เอช มันก็เป็นลบใช่ปะมันจะไปดูด H เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็น F ลบบวกกับน้ำ น้องจะสังเกตว่า เฮ้ย พอจับปุ๊บ กูจะได้ F ลบเพิ่มขึ้นมา ซึ่ง F ลบก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในระบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้น้องเติม โอ เอช เข้าไป ค่า pH มันก็เท่าเดิม เพราะว่ามันได้ F ลบ มันไม่ได้ได้ H บวกหรือ โอ เอช ลบ มันได้ F ลบ แปลว่าค่า pH เท่าเดิม อีกรอบ น้องเติม โอ เอช เข้าไปถูกไหมครับลูก หนูเติม โอ เอช เข้าไปปุ๊บ โอ เอช เป็นเบส ทีนี้เติมเข้าไป เอช เอฟ ไปจับก็เลยได้ F ลบบวกน้ำ ซึ่งได้ F ลบกลับมาตำแหน่งเดิม ค่า pH มันก็เลยเท่าเดิม ทีนี้เอาใหม่นะครับลูก ถ้าน้องเติม H บวก ถ้าน้องเติม H บวกเข้าไป ถ้าน้องเติม H บวกเข้าไป น้องเติม H บวกเข้าไปปุ๊บ H บวกเป็นกรด เป็นแสดงความเป็นกรด ใครจะเข้าไปจับครับ ใครจะเข้าไปจับครับ
เบสเบส
ถูกต้องเบส เบสเนี่ยคืออะไรบ้าง เบส ก็คือเรียกอีกอย่างว่า conjugate base ซึ่ง conjugate base มันเป็นใคร
เอฟ
อ่า มันคือ F ลบ เพราะฉะนั้นพอจับปุ๊บ มันก็ได้อะไรกลับมาเหมือนเดิมครับเนี่ย เอช เอฟ ดังนั้นอันเนี้ยมันคือกระบวนการการทำงานของบัฟเฟอร์ ก็คือว่าตัวที่มันเป็น conjugate acid มันก็จะไปจับเบสที่เติมลงไป ได้อีกตัวหนึ่ง ในขณะเดียวกันตัวถ้าสมมุติเราเติมกรดลงไปคือ H บวก ตัวที่เป็น conjugate base ก็จะเข้าไปจับนะครับ มันก็จะได้อีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่กัน ดังนั้นพี่ถึงบอกว่าถ้าน้องจะบอกว่าอะไรเป็นบัฟเฟอร์ นะครับ อะไรเป็นบัฟเฟอร์ น้องจะต้องมีทั้งตัว H มาก คือ conjugate acid และตัว H น้อยคือ conjugate base ซึ่งในระบบของน้องต้องไม่มีแก่ด้วยครับ ไม่คิดกรดแก่หรือเบสแก่ทั้งหมดนะครับโลก นะครับ